ปัญญาพาหลุดพ้นจากกิเลส ปัญญาพาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ปัญญานำจิตเข้าสู่พระนิพพาน ปัญญาเป็นปรีชาญาณอย่างรู้ของพระพุทธองค์ ปัญญา นำพาเราสมปรารถนา ปัญญา นำพาเราบรรลุธรรมทุกขั้นตอน ปัญญาพาสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม พิจารณาให้เห็นถึงคุณธรรม เพ่งพลังจิตสำเร็จได้ทุกประการ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข เป็นต้นเหตุแห่งการบรรลุธรรม คือปัญญาทั้งหมดทั้งสิ้น ปัญญาเป็นสิ่งประเสริฐสุด หาใดเปรียบไม่ได้ ลึกซึ้งคือปัญญาและลึกไว้ให้ใฝ่ดีนั่นเอง ปัญญาเป็นดั่งเพชรที่ล้ำค่า ประเมินค่าหาไม่ได้ หาใดเปรียบไม่ได้ นำประชาให้พบสุขได้ พาพ้นทุกข์ดับตัณหาได้ เกิดเป็นคุณดับอวิชชาได้ คือปัญญาอย่างสูงสุด ปัญญารู้วิชาเป็นมหาเศรษฐีได้ นี่คือขั้นปัญญา ปัญญาชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ ปัญญานำพาจิตคิดซื่อสัตย์ ไม่คดไม่โกง นำพาพูดดีมีประโยชน์ นำพากายดีกระทำดีไม่มีผิดศีล นี่คือปัญญาทั้งหมดทั้งสิ้น ปัญญานำพาวาจาดี พูดไพเราะเจริญใจดีนี่คือนำพาบรรลุธรรมสำเร็จพระอรหันต์ได้ นำพาจิตเข้าถึงฌานและญาณทุกขั้นตอน มีคุณมหาศาลอเนกอนันต์ พาหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งมวล ปัญญาพาเรียนเก่งให้เกรด สูงเกียรตินิยม ให้ดุษฎีมหาบัณฑิต อันนี้เรียกว่าปัญญา ทำให้เจริญทุกประการทุกช่องทุกทาง ปัญญาค้าขายขายดีมีโชคลาภมีโชคดี ปัญญาพาความสุขเข้าสู่จิตใจดี ปัญญาพาการงานเจริญสำเร็จดังหวังชาฉลาดหลักแหลมสู้กิเลสได้ ชวนให้ไม่เกิดเหตุมีแต่ความดี พามีทรัพย์อเนกอนันต์นี่เขาเรียกว่าปัญญาเป็นญาณเป็นฤทธิ์เป็นอิทธิปฏิหาริย์เป็นคุณธรรมเป็นความศักดิ์สิทธิ์เป็นกตัญญูกตเวทีเป็นความละ นี่ละได้หมดเลย ละจากกองทุกข์เข้ามหาวิทยาลัยจิตใจดีเข้ามหาวิทยาลัยใจดี เข้ามหาวิทยาลัยปัญญาเข้ามหาวิทยาลัยเมตตาเข้ามหาวิทยาลัยรู้คุณเข้ามหาวิทยาลัยกรุณาเข้ามหาวิทยาลัย ธรรมะสูงส่งเข้ามหาวิทยาลัยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เนี่ยมหาวิทยาลัยของปัญญาทุกประการ ถ้าปากพูดด่าเขาเสียเงินนะ ปากพูดด่าเสียเงิน ปากพูดไม่สุภาพเสียเงิน ปากพูดไม่มีศีลเสียเงิน ปากไม่มีศีลก็บาปถูกนรก ปากพูดไม่ดีก็มีกรรมนะก่อกรรมก่อเหตุทุกประการ ปากพูดไม่ดีเขาสาปแช่ง พูดไม่ดีไม่มีสมบัติ พูดไม่ดีก็ไม่ได้ไปสวรรค์ ปากพูดไม่ดีรถคว่ำรถชนตาย ปากพูดไม่ดีพาเข้าคุกเข้าตารางนะระวังเลย ทุกๆท่านเวลาจะพูดใช้ความคิดใช้ปัญญา ให้แตกฉานพูดดีมีกำไรเนี่ยมันถึงดีนะ ถ้าปากพูดไม่ดีนำพาลงนรกเลย ปากพูดไม่ดีด่าพ่อด่าแม่ด่าเพื่อนด่าฝูง ทำมาค้าขายไม่ขึ้นพ่อแม่ก็ไม่รัก ปากพูดไม่ดีชวนชกชวนต่อยทุกสิ่งทุกประการ ชวนตบชวนตีทำอะไรอะไรก็ไม่เจริญทำอะไรก็ไม่สำเร็จทำอะไรค้าขายไม่ขึ้น ตกต่ำนะไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นทำมาหากินอะไรก็ มีแต่งกงเงินไม่สว่างไสว มีแต่ผีแต่มารเข้าไปหาเรา มีแต่หาเรื่องหาราว หาเพื่อนคบก็ยากนี่เราปากไม่ดี เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านจงพิจารณาญาณ ให้เอาสิ่งที่ดีๆ เข้ามาพูดเข้ามาคิด ถอดรหัสปากดีนะ ถ้าพูดไปไม่ดีก็ไม่ดีถ้าพูดถ้าไม่พูดก็ไม่ได้เงินปากคือเงินปากพูดดีมีเงินเป็นเศรษฐีปากพูดดีมีเงินเป็นนักร้อง ปากพูดดีค้าขายเก่งมีเงินปากพูดดีค้าขายตรงมีเงิน ปากพูดดีค้าขายดีแล้วมีเงินปากพูดดีมีวิชา เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นวิชาพาเงิน ปากพูดดีมีวิชาพูดวิชาหาเงินได้ทุกประการปากพูดดีพูดให้คนรักก็ได้ก็ได้เงิน ปากพูดดีพูดให้คนสงสารก็มีเงิน ปากพูดดีพูดรื่นเริงบันเทิงใจก็มีเงิน ปากพูดดีมีความสนุกสนานแล้วก็มีเงิน ปากพูดดีหัวเราะดีทำทุกสิ่งทุกอย่างรื่นเริงบันเทิงใจเขารักเขาเมตตาก็ได้เงินมาก็มีเงิน ปากพูดดียิ้มดีแล้วมีเงิน ถ้าปากเรียนหมอดูมาแล้วดูหมอพูดดีแล้วก็มีเงิน ถ้าปากของนักศึกษาเรียนเก่งพูดดีเรียนหาความรู้ มีแล้วก็ไปรับทำงานมีเงินเดือนก็มีเงิน หากเป็นนักศึกษาเรียนดีๆพูดดีๆแล้วก็มีเงิน ปากพูดดีทำงานแล้วก็มีเงิน ปากพูดดีเป็นประชาสัมพันธ์แล้ว ก็ใจดี เงินดีงานดีทุกประการ หากร้องเพลงแล้วก็ดีมีศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์ศรีขึ้นมาเป็นนักร้องก็มีเงินได้เงิน ทุกประการ